โอ้โห นี่ปูใหญ่ยัง
สวัสดีครับ ผมนิกครับคลิปนี้ครับ ผมก็จะพามากินหมูกระทะสุดคุ้มในราคาหัวละ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท รวมน้ำที่สำคัญไม่จำกัดเวลาครับ และก็มีเพิ่มเตาปิ้งย่างเพียง ห้าสิบ บาทเท่านั้น และก็เตาไฟแรงทั้งนั้นเลยครับ สุกทันใจ วันแรกนะครับ ผมมากินนะครับ เปิดใหม่ๆกับน้อยครั้งที่สองผมมากินกับกลางๆครั้งที่สามล่าสุดนะครับ โอ้โหกับเพียบเลยครับคุ้มจริงๆครับสุดยอดน้ำจิ้มก็อร่อยหมด มีหมาล่าด้วยครับ กินให้เต็มที่ไปเลยปูม้าก็ตัวใหญ่มีทะเลถังมีอะไรมากมายนะครับ สุดยอดไปเลยนี่ครับ น้ำอัดลมก็ซ่านะครับ ของหวานก็มีนะครับ มีไอศครีมนุ่มนะครับ ตักสบายไม่แข็งครับไอศครีม นี่ครับดูได้ครับนี่คร่าวๆนะครับต้องมาลองทานนะครับ น้ำจิ้มอร่อยจริง ๆ ครับ โอ้โห ทั้งซุกี้ทั้งน้ำจิ้มมะขาม แล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ ต้องบอกกันว่าน้ำจิ้มมะขามมีจำนวนจำกัดนะครับ หมดแล้วหมดเลยนี่ครับโอ้โหอร่อยมากครับโอ้โหนี่ครับใครที่จะมานะครับ อยู่ถนนศรีเกษมนะครับ หรือถนนตัดใหม่นะครับพ้นร้านนัวบาร์หรือซาวอาเบานะครับ ในตัวเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับนี่ก็เพื่อนๆผมนะครับนี่ครับน้ำอัดลมก็จะใส่ในแก้วแบบนี้ขันแบบนี้ อย่าลืมแวะมาทานนะครับ รีบๆกันล่ะ อร่อยขนาดนี้ไม่รอช้าแล้วมาเถอะสุดยอดไปเลยคุณ